สวัสดีจ้า
ได้ยังกิน
ว่าสิทอดสามชั้นกับต้มจืดกระดูกหมูใส่ ผักกาดดอง
แจ๋วเลยก็ได้สดน้ำวะ
แมน
เอามีดบ่เขาที่ยังกดคักเถอะปากบิดปากเบี้ยว ก็ยังฝนให้อยู่
มันก็สิบ่เขาสิ นี่คือกระดูกหมูเขาสับมาแล้วแมนกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนนั่นกระดูกหมูอ่อน
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนบ่ อ๋อเอาแจ๋วเลยต้มกระดูกอ่อนใส่ ผักกาดดองอันนี้ทอด
ๆอันนี้ทอดเอา
ทอดแล้วก็ตำแจ่วนะ
แมน เป็นเจียว
อืม ผักกาดดองสวยๆเลย ต้มจืดผักกาดดองกระดูกหมูอ่อนเพิ่นว่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
สองเมนู
เริ่มนี่ก็แจ๋วแล้วนะไปเดี๋ยวเรามากินข้าวน้ำกันเฮ้า แซ่บๆอีกแล้ว
จ้ะ
โอ้โห เห็นว่ากินดีบ่
อืม
ตำบักหลายเลยบ่ อืม โอ้ต้มจืดเดือดแล้ว เดือดปักๆแล้วอืม หมูทอด น่าทานมากเลย สีเหลืองทองเลย เหลืองทองอลามขอชิมหน่อยนะ ขอหลอยชิมหน่อยนะ <laughs> ข้าวเหนียวมึงด้วยนะ ทอดใหม่ๆกรอบๆเลย แซ่บ
สวัสดีจ้าเราแรงกันจ้ามามา
ครับสวัสดีครับ มีหมูทอด
เมนูเด็ดๆนี่คอนี่ก่อนเลยนี่สูตรกับเขา
แจ่ว
ของจังซี่
แม่น
หมูทอดกับเจียว
สุดยอด
คุกเขากินหมู
บอกเลย
มาเจียว
ผู้ใหญ่เห็ดคือแซ่บจ้ะ
อืมกระดูกอ่อนด้วย
คือกรอบดีแต่ว่า
นี่กระดูกอ่อนป่นไปทอดเนาะ
แม่
แบบ
หมู หมูทอดกับน้ำพริกนี่เข้ากันสุด
อืม สดน้ำไปเนี่ยโอ้
อืม
สุดยอดเลยเนาะ
หมูทอดกับข้าวคลุก น้ำพริก
ที่เด็ดที่เด็ด ตำพริกแบบนี้มันแซ่บตำพริกขัวเนี่ย
แมน
ขัวพริกขัวกระเทียมตำ
พริกอ่อน
มีถอดหมูในจังหน่อย
อืม
พัก
คือขั้นครั้งแล้วก็ทอดหมู
มันต้มจืดสดแบบนี้อื้อหือ
แถมบ่ คิดว่าเบิ้ลบ่นี่
อืม
คิดว่าน่าจะเบิ่ง
อืม หมูทอดหมูทอด ทอดแบบนี้มันเฮ็ดกะเพราหมูกรอบก็แซ่บ
แม่น
ทอดหมูกรอบๆนะ
อืม
หนังมันกรอบๆเนาะ
อืม
อร่อย
ที่เด็ดอี ต้มจืดจืดหมูกระดูกอ่อนเนาะ
อืม
กินแบบบ้านเฮา
อืม ไป เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมบายเจอกันคลิปหน้าคร
สวัสัดีจ้า
บ
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ บาย